สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวเป็นน้องบัตรนะคะวันนี้คือเพิ่งไปตำมาเลยจากวัดสันนะคะ ก็คือวันนี้นะคะจะเป็นบัตรนาลีนะคะเป็นของนาลีวันนี้ที่ได้มาก็คือจะเป็นเบอร์สิบห้า แบบบัตรตัวนี้นะคะจะเป็นบัตรเนื้อครีมซึ่งเขาออกมานานแล้วแต่ว่าเพิ่งมีโอกาสได้มารีวิวนะคะเดี๋ยวเราจะมา เริ่มดูกันเลยค่ะ นี่นะคะก็เปิดมาแล้วจะเป็นอย่างนี้นะคะตัวนี้นะคะจะมีขนาดเจ็ดกรัมนะคะซึ่งใช้ได้นานมากนี่เปิดฝามาจะเป็นอย่างนี้คือฝานางแข็งแรงนะคะไม่ใช่กิงกองนะทุกคน สีที่เลือกมานะคะจะเป็นสีแบบชมพูบาร์บี้แบบเหมาะกับเด็กน้อยทาแล้วน่ารักไว้ใส่เลยอะไรอย่างนี้นะคะ จะมาลองดูสีกันค่ะ สีก็จะเป็นประมาณนี้ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวมาลองดูบนหน้านะคะว่าจะเป็นยังไงอันนี้คือทาอ่อนๆก่อน มันก็ใช้นิ้วเกลี่ยได้เลยเพราะว่าเนื้อเนื้อน้องก็แบบเกลี่ยง่ายมากคือ ลงหน้าปุ๊บคือปาดคือจบเนี่ยดูสวยแล้วตอนนี้นะคะทาได้ทั้งแก้มตาปากคือครบจบในตัวเดียว นี่แล้วก็จะมาลงตรงจมูกนะคะเพื่อแบบ เออเลือดฝาดเออเลือดฝาดใจมากดู คือใส่ๆเลยคือแบบดูมีอะไรขึ้นมาแล้วทุกคน ทาตาได้ด้วยนะคะ นี่ ดูเลยค่ะคือแบบคือดีมากน่ารักใสๆมาก โอ้ยดูดิแก้มตาปากครบจบนะคะ น้องตัวนี้ไปตามกันได้นะคะทุกคนตอนนี้นะคะตอนนี้ลดราคาอยู่นะคะ ได้มาเราได้มาประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทเท่านั้นค่ะซื้อจากวัตสันนะคะปกติน้องจะราคาสองร้อยยี่สิบเก้าบาทคือทุกคนควรแบบคนไปตามกันได้แล้วคือ น่ารักมากสี ดู ดูสีได้เลยอันนี้คือจิ้มแบบอ่อนๆนะคะแบบ ทาไปโรงเรียนได้เด็กใช้ได้ผู้ใหญ่ใช้ดีนะคะ วัยทำงานวัยรุ่นหืมคือ ครบจบจริงๆนะคะนั่นแหละคือต้องไปตามไปดูในช็อปได้เลยนะคะห้าง สรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศ ไปดูค่ะไปตาม